ณบ้านที่ห่างไกลแถบเชิงเขาหิมะ ที่นี่เป็นที่อาศัยของซัน <laughs> ฉันเกลียดซานต้าที่สุด Jingle bell jingle bell jingle boo boo jingle boo boo บรูบรูเอาพวกนายไม่ร้องเลยอ่ะ
อ้าวจะพอใช่เพลงนี้เหรอมันร้องอย่างนี้เหรอ
เอ้า อะไรอ่ะ
คือสิ่งที่นายร้องอ่ะ
มันอะไรบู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 อะไรเนี่ย
สิ่งที่นายร้องทำให้ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของ
คนกำลังนอนๆอยู่ก็ปลุกมาเนี่ย งงจัง
โอ
คริสต์มาสมัน
้
หมองอ่ะมันหมองแป้ง
นายร้องตามฉัน Jingle bell jingle bell jingle บาบู
เนี่ยจริงก็ มันไม่เหมือน
jingle บาบู
ร้องไม่เหมือนเนื้อร้องตะกี้
อะไรปลาบู่อ่ะปลาอยากกินปลาบู่อ่ะ
คือยังไงคือจะเอื้อยเอื้อยกับอ้ายเหรอ
เฮ้ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวก่อนพวกนายเนี่ยไม่อินกับเทศกาลคริสต์มาสเลยหรือไงดูฉันกับจุ๊บแจงดิพวกเราเนี่ยแต่งตัวสีแดงแถมจุ๊บแจงยังแต่งตัวเป็นแซนตี้ด้วยอ่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
อุ้ย
ฉันเป็นแฟนติแต่นายอะสีแดงอยู่แล้วนะ
จุ๊บแจงใส่กางเกงด้วยนะ
เอาเหรอ
นาย นายซานต้าตรงไหน
ฉันแค่เนียนไงเอาเป็นว่าในครั้งนี้เนี่ยฉันนัดพวกนายมาในภูเขาหิมะก็เพราะว่าเราจะมาดูบ้านของซานต้ากัน
อืม เฮ้ย
เออแต่ว่า
เวอร์น่ะ
คือฉันน่ะอินกับเทศกาลนะเพราะว่าฉันน่ะดีใจที่ได้ของขวัญแต่ของขวัญที่เราได้อะคือจากพ่อแม่ไม่ใช่ซานตาคลอสซานตาคลอสไม่มีจริง
ไม่มีจริงบ้าอะไรก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันเอาถุงเท้านักเรียนเน่าๆวางไว้หน้าบ้านอยู่ดีๆเนี่ยอีกวันหนึ่งฉันก็เจอแมลงสาบอยู่ในถุงเท้าและอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของขวัญที่ซานต้าให้ฉันได้ยังไงกันเล่า
อันนั้นฉันว่านายน่า
อืม
เอามันเน่านะ
จะสกปรกเองมากกว่านะ
อาบน้ำบ้างนะรักษาความสะอาดแปรงฟันไหมเนี่ยเราน่ะแปรงฟันไหมป่ะเนี่ยวะ
เอาเหรอ
สรุปเขาต้องใช้
เนี่ย
โอ๊ยนายนี่ก็ชอบพูดเอ้ย
ถุงเท้าเหรอ เฮ้ยทำไมเหรอ
ฮะ
อะไร
ทุกคนดูข้าง
ฮะ
ว่า
หน้านั่นสิไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีการตกแต่งด้วยขนมหวานฉันขอเลียแป๊บ
พระจันทร์เต็มดวง
โอ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยเราฉี่อยู่
้
เดี๋ยว
เอ้า
โค
ไม่ได้
โคตรแย่
เห็น
ทำแบบ
เลย
เสามันได้ปวด
นั้นไม่ได้สกปรกมาก
โอ้โห
นี่การตกแต่งแบบนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าซานต้าจะต้อนรับเด็กๆที่หุบเขาที่สำคัญนะด้านในบ้านจะมีทั้งของขวัญมีทั้งเอลฟ์ไว้สำหรับนวดหลังแล้วก็ service
ว้าว
แล้ว
เด็กๆ
เอวนวดหลังด้วยเหรอเฮ้ยดีจังเลยช่วงนี้ปวดเมื่อยเลย
เอวนวดหลัง
เด็กอายุกี่ขวบเนี่ยต้องนวดเนี่ย
คือจนใช่ไหมเอวมาสับหลังอ่ะเมื่อยไหมครับเมื่อยไหมครับเนี่ยเหรอ
นั่นมันบริการสับหลังในห้องน้ำชายโธ่
ปัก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 
เราที่เนี่ยมันมีอาหารอร่อยอร่อยด้วยเปล่าวะอยากกินอะไรร้อนๆอ่ะฉันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย
อุ้ยข้าวต้มมา
มี
เออ
ข้าวต้มโจ๊กโจ๊ก
เขามีเตาผิงขนาดใหญ่แล้วก็มี
อ่า
<gasps>
บ่อน้ำพุร้อนให้พวกเราด้วย
อุ้ยออนเซ็นป่ะออนเซ็นป่ะ
ออนเซ็นด้วยโอ้ดีจังเลย
อุ้ยอยากกินไข่ลวกว่ะ
โอ้โหที่นี่
ไม่รู้ฉันก็ไม่เคยไปบ้านซานต้า
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
มาก่อนแหมพวกนายทำเหมือนพวกนายรู้อ่ะงั้นพวกเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในบ้านมีอะไรบ้างฉันว่าบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านของซานต้าของจริงอุ้ยดู
โอเค เฮ้ยแต่ ประตูเปิดไว้อะเพื่อนดูดิ
อุ้ยอาซ่ายนะ <laughs>
ใช่ใช่ มีประตูเปิดแบบนี้
เฮ้ยมี snowman ด้วย snowman
งั้นก็ต้อนรับพวกเราเลยนะส
นี่นิะ
ซานต้าซานต้า
Jingle Bell Jingle Bell
นี่ทุกคน
ได้ครับ
มีไก่ย่างอยู่บนโต๊ะอาหาร
เฮ้ยกินกิน
ยัง
งวงเหรอ
กินกิน
ร้อนๆอยู่ด้วยล่ะ
ไก่งวง
เฮ้ย
กินกิน
ไก่งวง
ฉันกินด้วยดิฉันหิว
มาเอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อะไรเหรอ
อะไรอะ
ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะแล้วก็มีเสียงหัวเราะโหยหวนอยู่หลังบ้านด้วย
กินอะไร
คิดไปเองหรือเปล่า
ฉันว่า มันดูเหมือนกับไม่ใช่ซานต้ายังไงก็ไม่รู้พวกนายดูการประดับตกแต่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
เกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ย
สั่นแปลกๆมีใครเข้ามาในบ้านฉันเหรอ
อะไรดิ
นั่นเสียงซานต้าเหรอทำไมเสียงซานต้าเหมือนผู้หญิงเลยอะ
ฉันว่ามันไม่ใช่นะ
ไม่น่าใช่นะ
ฉันว่าพวกเราออกไปจากที่นี่ดีกว่า ฉันไม่ค่อยชอบใจยังไงก็ไม่รู้ ตอนเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราติดอยู่ในบ้านหลังนี้ติดอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา อะไรอะไร
มาอีกแล้วตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ใครแอบเข้ามาในบ้านฉัน
ขาเหรอน่ะ
นั่นใครนะ
นั่นขาเหรอน่ะ
ทุกคนขาวมันดูซีดๆเซียวๆเหมือนกับคนตายเลยอะ
เฮ้ยพวกนาย ฉันมีตำนานจะเล่าให้ฟัง พวกเราอะ
ว่า
อะไร
ชอบวันคริสต์มาสใช่ไหมแล้วเราเชื่อในซานต้าที่จะมีซานต้ามีเอลฟ์มีกวางเรนเดียร์
อืม
แต่อีกตำนานหนึ่งอะเขาบอกว่าวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันที่ปีศาจตัวหนึ่งจะออกล่า
จริงเหรอแล้วปีศาจนั้น
ทำไมอะ
ใช่
คืออะไรอะ
ปีศาจ Krampus
มันเป็น
คามปัส
ปีศาจ
ขนมเหรอ
เข้ม
ที่เกลียดวันคริสต์มาสยังไงล่ะ
อ๋อขาเมื่อกี้ขามันเข้มปัดเลยนะ
อ๋อ
เออเข้มปาด
ไม่ใช่
นี่ไง
เลย
เขาบอกว่า Krampus เนี่ยจะเกลียดวันคริสต์มาสมากๆแล้วก็จะพยายามขัดขวางวันคริสต์มาสทุกๆอย่างเลย
อื้อหือ
อุ้ย
งั้นวันคริสต์มาสที่เราจะได้มาเจอซานต้าแบบนี้เจ้านั่นเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วเจ้านั่นมาอยู่ทำไมในบ้านของซานต้าล่ะถ้ามันจะขัดขวางวันคริสต์มาสแล้วมาอยู่ในบ้านแบบนี้แสดงว่าซานต้าต้องโดนจับตัวไปไม่ก็ถูกฆ่าแน่นอน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฉันไม่ยอมนะเดี๋ยวฉันไม่ได้ของขวัญน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออของขวัญฉันน่ะ
ซานต้า ซานต้าจะไม่มีซานต้าอีกต่อไป งั้นพวกเราแยกย้ายกันดีกว่า เราไปหาซานต้ากัน ฉันเชื่อว่าซานต้าต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆ เพราะเขาเนี่ยตัวใหญ่และใจดี
โอเค
แถมยังมีพลังวิเศษด้วย
มันเพิ่งออกไป
ทำไมนะบ้า
เอาเอาติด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 เอา
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว แล้วฉันอยู่ตรงขาโต๊ะ โอ้มันมองไม่เห็นเพราะว่าฉันสีแดงไง
โอ้ได้นะ เออ
สีแดงคล้ายๆกับผ้าคลุมโต๊ะ
อ๋อ
ใช่เหรอ
โอ
โอ้เค
ใช่
ได้อยู่แหละ
โอ้โห
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะวิ่งดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมีของแบบนี้อยู่ในนั้นด้วย ตุ๊กตา mimic ตุ๊กตา mimic อยู่ที่ห้องเมื่อกี้พวกนายเห็นเปล่า
เห็น
เฮ้ยตุ๊กตา
เห็นเห็นเห็น
เห็นเห็น
mimic ไอ้ตุ๊กตาที่มันอาถรรพ์นะนะ
ใช่ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันพยายามมาทำให้วันคริสต์มาสเนี่ยมันกลายเป็นอาถรรพ์โดยเอาตุ๊กตามา พวกเราสำรวจแล้ว มีของอะไรที่พอจะช่วยเราได้บ้าง ตรงนี้เป็นห้องน้ำของซานตาคลอส
เฮ้ย
หรือมันสั่นเหรอเพื่อน
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้ฉันแอบอยู่ข้างหลังซิงค์น้ำนะ
ฉันว่ามันกำลังว้ายเดินขึ้นมาข้างบนแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
พี่โมพี่โม
ว่าไงว่าไง
แอบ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 ก่อนแอบก่อน
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่ เราคือเสาหินเราคือซิงค์น้ำ
อุ้ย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 
เรา
อยากล้างหน้าจังเลยนะ
อุ้ยไปด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้แออัดหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โหพี่ไม้
โอ้โห
มันช่วยได้เหรอตรงเนี้ย
ยิ่งกว่าบ้านผีปอบเลยตอนเนี้ย
มันช่วยได้เหรอ
มันได้เหรอ
เราเกาะท่อไว้
มันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
นายอยาก
พวก
ผมดูให้
ลองไหม
เราแอบอยู่หลังซิงค์น้ำทุกคนแปลงร่างเป็นซิงค์น้ำฮึบ
เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดูต้นทางให้ เดี๋ยว
ไปอยู่ไปอยู่
ผมดูต้นทางให้ผมดูต้นทางให้
เฮ้ยเฮ้ยฉันแปลงร่างเป็นสิงน้ำด้วยคนดีฉันกลัว
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย ตรงนี้มีหัวใจด้วย
ฮะ
เป็นไงบ้างพี่โม
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
โอเคงั้นก็ปลอดภัยหายห่วง
หัวใจใครอะ
เรามาหาของดีกว่า
หัวใจใครอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีของอะไรเลยแฮะมีแต่ของเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะระเนระนาดเฮ้ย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 
อยู่ข้างล่าง มันมา
โอ้โห
นี่แน่ใครโดนตีไปอ่ะ
ฉัน
ผมด้วย
โอ้
อุ้ย
พวกนายฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำให้มันโกรธ ตอนนี้เราไม่เจอของอะไรเลยนะคะและซานต้าก็ไม่ได้อยู่ข้างบน
เอาไงดี
อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้วย พวกเรา
แล้วในนี้อะไรเพื่อน
มันมีรูบางอย่างฮึบฉันจะลองลงไปด้านล่างดู
เอ้ยตายไหมโอ้ยสูงไหมโอ้มี
อาจ๊ะ
เจ็บไหมอะ
อ๋อมีที่หมอนมีหมอนรองมีหมอน
อุ้ย
มีถุงมีถุงใช่
รอง
ห้องนี้เชื่อมต่อกับห้องเปียโน
ไหมเออ
เราสามารถแอบล่างเปียโนนี้ได้
ใช
เอาละดูลาดราวก่อนเฮ้มีเชือกอยู่ด้วยแฮะ
่
เจ้านั่นมันแอบเอาเชือกมาไว้ทรมานเด็กๆอย่างพวกเราแน่ๆ
โอ้เอาไปทำอะไรอะ
เชือก หรือไหมขัดฟัน
ไม่รู้ม้วนเป็นสปริงจ้ะ
ยาว
เออ
เฮ้ย ขอสำรวจดูหน่อยสิมองซ้ายมองขวาไม่มีคนอยู่
ไว้
เหมือนมีเสียงดังออกมาจากด้านล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ย
มันมาจากเหมือนมันมาจากหลังบ้าน
ฉัน ปล่อยฉันออกไป ว้ายมันมาแล้วจุ๊บแจ
เข้ามาทางนี
ง
มานี่มานี่
้
เฮ้ย
โอ้ย
พวกมันไอ้พวกหนูสกปรกเอ้ยพวกแกเนี่ยนะ
มันมา
มันมาอีกแล้ว
พวกแกเนี่ยนะ
ท่านแน่
จะเอาไม้ตีพวกแก ฮ่าพวกเราจุ๊กเก่งอยู่แล้วแน่จริงก็มาดิครับ
ฮ่าฮ่า
จุกวนจุกวน
คุณป้า
เฮ้ยพวกนายเมื่อกี้ฉันเห็นนะว่ามันขึ้นมาจากทางใต้ดินด้วยอะมันมีทางใต้ดินลงไปข้างล่างอะ
ใช่
เฮ้ย
เออ
ฉันได้ยินเสียงใครบางคนพยายามขอความช่วยเหลือจากใต้ดินเหมือนกัน
มีเหรอ
เขาร้องว่าไงเขาร้องว่าไง
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย
โอ้ เฮ้ยเสียงเล็กๆอย่างนั้น
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอวหรือเปล่า
โอ้
นั่นเสียง
คนที่
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่กิต
ขอความช่วยเหลือคือพี่กิตสินะจุ๊บแจงตอนนี้แหละมันไปหน้าบ้านเราลงไปดูห้องใต้ดินกัน
มาปะ
เอา
เอา เดินกันเป็นเพื่อนเลย เฮ้ย
มันไล่ผม
เด็กน้อยชาโมแกนะแก
เขารูมาเขารูมา
พี่โบฉันมาแล้วพี่โบฉันมาแล้ว
แป้งไปแป้งไปแป้งไปจุ๊บแจงมาแล้ว
มาอยู่ในรูมาอยู่ในรู
เข้ารู้นำแน่สู
เออ
เจ้านั่นมันพยายามมาหาพี่โบอีกฝั่งหนึ่งของรั้ว นี่นายระวังตัวนะเอา
อุ้ย
เอาชาวโดนโฉบไปแล้ว
ตายอีกแล้ว
พี่โบ โดนไม้หน้าสามฟาดจนตัวแข็งทื่อเลยเมื่อกี้
ทำไมเอาไม้แย่รู้มาเหรอ
แตกเลย
ถูๆไถๆ
เดินออกไปสำรวจ
ตีหน้ารู
ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งของเล่นแล้วก็มีทั้งเป็นเหมือนคุกใต้ดินเลยฉันว่าไม่แน่นะว่าซานต้าอาจจะโดนจับมาดีๆก็ได้มีถุงเหม็นๆเหมือนเป็นกระสอบทรายเฮ้ย
โอ้ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเข้ารูเข้ารู
อืม
อุ้ย
ฉันอยู่ในรูอยู่
อุ้ย
ฉันว่านะ ซานต้าคลอสน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เสียงมันหายไปแล้วมาตอนนี้จังหวะนี้แหละ
วิ่งได้ไหม
เรา
ไปเลย
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งตามมา
เฮ้ยพี่โมเร็วๆมันตามพี่โมมามันตามพี่โมมาแล้ว
เอ้ย
เขาโป๊ะเขาโป๊ะเขาโป๊ะ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห
ผ่าแปด
แกคิดจะมาช่วยซานต้าเหรอฝันไปเถอะพวกเด็กน้อย
ผ่าแปด
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นซานต้าคลอสจริงๆด้วยโอ้โห
อุ้ย
นอกจากจะมีซานต้าคลอส
เฮ้ย
ยังมีเอลฟ์ นี่พวกนายมาที่นี่ได้ยังไงช่วยพวกเราทีได้ไหมคุณลุงซานต้าน่ะกำลังจะเอาของขวัญไปให้เด็กๆแต่เจ้าแคมปัสนั่นมันทำร้ายเขาและจากนั้นเขาจะทำลายวันคริสต์มาสของหนูๆและความหวังของเด็กๆที่ต้องการของขวัญ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่
โอ
นะ
นะ
้ย
ไม
ฉันจะไม่ยอ่มให้วันคริสต์มาสมันหายไปแน่ฉันรู้สึกผิดเหลือเกินเฮ้ย เจ้านี่นี่มันร้ายกาจมากและตอนนี้มันรู้แล้วว่าเราแอบซ่อนตัวอยู่ดูสิมันเหมือนมันถือธูปเป็นกำๆเลยอะที่มือของมันอะ
เอาไงดีอะ
ใช่มันพ่นควันตลอดเวลา
มันใช่มันถือฟางหรือเปล่าไม่ถือธูป
มันเป็น
มันเป็นธูปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม้กวาดไม้กวาดหรือเปล่า
งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันลองไปคุยกับเจ้าเอลดูแล้วกันนะ
เฮ้ยนาย
แล้วฉัน
ฉันว่านายจะ
เดินไป
จะช่วยยังไงได้บ้าง
คุยกับแคมปัสเฮ้ยนี่ไง
สิ่งที่พวกเธอจะช่วยเราได้คือ save วันคริสต์มาสนี้แล้วก็ซ่อม ตัวรางเลื่อนของซานตาคลอสอะ
อ๋อรถลากเหรอรถลากเหรอ
อ๋อ รถลาก
ใช่ วิธีการซ่อมก็ง่ายมากๆค่ะทุกคนหนึ่งคือดับไฟแล้วก็ซ่อมระบบทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งเราต้องหาเชือกเพื่อที่เอามาล่ามกับกวางเรนเดียร์แล้วก็
อุ้ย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 
เฮ้ย
รางเลื่อนด้วย
นายจำได้เปล่าเชือกที่เราเจอไงไอ้สปริงขดๆตรงนั้นน่ะ
อ๋อไอ้ไส้เดือนน่ะนะ
ต้องเปียโนสินะ
อ๋อต้องเป็นโนใช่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 
ใช่
งั้นไป
ใช่
งั้นก็เยี่ยมเลย
ไปไปไป
มากัดฟัน
มา ไปแล้วฉันนำไปก่อนเลยละ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนมันมา
มันมานะเพื่อน
กัน เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ฉันอยู่ในอ่างอาบน้ำไม่โอ้โห
เฮ้ยเอา
มาคนเดียวเลย
สวัสดี
จับตัวได้แล้ว ทุกคนมันเตะฉันออกมานอกบ้านนะ
เหรอ
เราอยู่ข้างล่างอยู่เลย
เจ้าตัวนี้มันฆ่าพวกเราไม่ได้เพราะว่าพวกเราเป็นเด็กดียังไงล่ะโธ่สมน้ำหน้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเจอถังดับเพลิงพวกนายรีบไปหยิบเชือกเร็ว
อะไร
เดี๋ยวฉันกำลังขึ้นไป
ฉันได้ถังดับเพลิงแล้วฉันจะต้องเอาไป ดับไฟก่อนอะ
ฉันกำลังไป
เฮ้ย
ฉันแตก
ด้านหลังบ้านตรงนี้มีห้องเก็บอุปกรณ์ด้วยค่ะทุกคนในห้องเก็บอุปกรณ์นี้ก็จะมีทั้งต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญของเด็กๆที่ยังทำไม่เสร็จนะเนี่ยเฮ้ย
ว้าว
ข้างๆ
เฮ้ยเพื่อนเราเก็บเชือกมาให้เราเพื่อน
เราเก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วก็ของขวัญที่ยังทำไม่เสร็จด้วย ทุกคนฉันได้กลิ่นไหม้
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นไหม้แปลกๆโอ้ไฟนี่ไงเจอ
โหนี่ไงไฟไหม้ไฟไหม้มาแล้วมาดับไฟแล้ว
โอ้ไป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 
แล้ว รถรางเลื่อนของซานตาคลอสงั้นฉันดับไฟก่อนเลยนะ
ดับเลยเออ
ครับ เรียบร้อย
นายดับเลย เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ต่อด้วยมีใครเอาเชือกมา
ฉันเอาเชือกมาฉันขอใส่เชือกก่อน
แล้วใครลาก
เฮ้ย
แล้วกัน
มันออกมาข้างนอกเนี่ย
เฮ้ย
แกจะทำลายวันคริสต์มาสของฉันไม่ได้แกนั่นแหละทำลายวันคริสต์มาสของเด็กๆทุกคนไอ้เจ้าครัมปัส
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
อ้าย
เข้าไปในบ้านก่อ แอบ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 เฮ้ย
มาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ฉันบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ย ว่า
ขามันเมื่อกี้สะกิดหัวนายมาติดติดเลย
ว่า
จริงเหรอ
เออ
เก็บเชือกแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้น่าจะซากเล็บขบน่าจะอยู่ที่ผมของฉันอะ
เฮ้ยเกือบแล้ว
ตอนนี้เราซ่อมเสร็จหรือยังอะ
ตอนนี้
เหลือระบบ
Repair Control
control ระบบควบคุม
ใช่ control เดี๋ยวเพราะเมื่อกี้ฉันเอาเชือกไปใส่เรียบร้อยแล้วแล้วนายก็ดับไฟแล้วด้วย
งั้นระบบ control จะไปซ่อมตรงไหนได้
เออซ่อมไงอ่ะ
อื
อืม
ม
ไม่รู้แฮะมันต้องมัน
เป็นเครื่องอะเอ้ยเราว่าเราเห็นเครื่องอะไรบางอย่างอยู่ชั้นใต้ดินนะ
จริงเหรองั้นนาย
เฮ้ย
จริง
นำไปเลยไป
อ่าชั้นใต้ดินไปยังไงนะ
ทางนี้เลี้ยว
เดินออกไปสิ
เดี๋ยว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 
ออกไป
ออกไปเร็ว
ออกไปเลี้ยวซ้ายออกไปเลี้ยวซ้าย
เอา
ไป
เจอเลย
ใช่ป่ะ
แบบนี้นะ
เจอตัว
โอเค
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
นั้นเลย
เจอ
แบบนี้นะ
ลงมา
แล้วก็ลงไปใช่ไหม
ลงมา
ฉันได้ยินเสียง
ใช่
มันมาแล้ว
เพลงเข้าเถอะเข้าเถอะ
ว้าว
โอ้โหนี่ไง
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจ่อเลย
เออจอเลยอ่ะ
ไม่มีทางพวกแกจะไปที่ห้อง control room ไม่ได้เด็ดขาดทำไมจะไม่ได้แล้ว
เขาอยู่อีกฝั่งเขาอยู่อีกฝั่ง
ฉันไปแล้ววู้ฮู้
ไปฉันไปด้วย
ไปด้วยดิ
ห้อง control room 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 อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ไหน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 
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
นี่ฉันยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่าไอ้เจ้า Krampus ตัวนั้นมันทำเครื่องทรมานซานต้าด้วย
อุ้ย
อ๋อ
มันมีเหล็กจี่ไฟด้วยอ่ะ
นี่ทุกคนทุกคน ทุกคนเครื่องมันอยู่ทางนี้เครื่องมันอยู่ทางนี้
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไม่ใช่แล้ว
อุ้ย
เอา
เฮ้ยแกจะเอาเครื่องไปเห
เอาไปเข้าโต๊ะ
อุ้ย
รอไม่พวกเราไม่ได้จะเอาเครื่องไป
เอือ
แค่จะมาเปิดสวิตช์แล้วก็ซ่อมให้เจ้านั่นมันใช้การได้นะสู้ๆนะพวกนายอย่าปล่อยให้มันทำลายวันคริสต์มาสของพวกเราได้เข้าใจแล้วนะฉันจะทำสุดชีวิตเลย
มาเร็ว
มองไม่เห็นแล้วเจ้านั่นไม่อยู่แล้วเปิดเครื่องเลยพี่โม่
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้
ไปเลย
นี่
เครื่องใช่เครื่องนี้ป่ะใช่ป่ะ
ไปเลย
ปึ๊บเปิด
เออ
เรียบร้อยเอาไม่ใช่
เออเปิดเลย
เอาเหรอ
เราต้องเหมือนเราต้องเอาพวงมาลัยหรือเปล่า
อ๋อเราต้องเอาพวงมาลัยไปติดที่ รังเลือกของซานต้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วไหนอะ control room อะเมื่อกี้ฉันเก็บมาแล้วมันไม่เห็นอยู่กับฉันเลย
นี่
โอ้โห
โอ้โห
อย่างใหญ่อะ
ออกมา
บักเอก
โอ้โห
คือยกมาทางดุ้น
นึกว่ามาทำ
ใครบอกว่าเป็น
เลยเหรอ
พวงมาลัย
control อะฉันว่ามันเหมือนกับราวตากผ้ามากกว่านะใหญ่ขนาดนี้อะตู้เย็นหรือเปล่าโอ้โห
มันมาพร้อมตู้อุ้ยเอาไงดิ
ว่า นายแข็งแรงนะยกขนาดนี้ได้
เฮ้ย
อุ้ย
มันเอาของไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
ฉันไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมเด็ดขาดเฮ้ยมันพยายามจะเอาเท้าเข้ามาเอามันปีน
อุ้ย
ขึ้นไปข้างบนด้วย
มันพ่นควันอะ
ผมพ่นควันเอาไงดีอะ
พวกนายออกมากันหรือยัง
ฉันตามนาย
ออกมาแล้วนี่ไง
มันตามมา
อยู่
ฉันอยู่นี่ไง
มาเลยมาเลยมาเลย พี่ไม้ นายเก็บมาใช่ไหมซ่อมเลย
เข้าเลยเหรอได้
เออ อะจุอะจุอะจุ
มันมามันมา
เย้เรียบร้อย เท่านี้หลังเลื่อนของกวางเรนเดียร์ก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ว่าเราไปบอกเจ้าเอลฟ์ว่าเราต้องทำยังไงต่อ
โอเค
อ้าว กวางโดน อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไปฉันลงแล้ว
ครับ
โอ้โห
จะซ่อนตัวไปถึงไหนยะ โอ้
เป็นไงมั่ง
โอ้แม่เจ้า
มันจับฉันเตะออกมานอกบ้านอีกแล้วอ่ะ
เจ็บไหม
เหมือนกันมันจับฉันบ่อยมากเลยอ่ะ
คุณไม่ เมื่อกี้อะแป้งอ่ะเลี้ยวไปอีกทางข้างหน้านี่คือเปียโนแล้วไปแอบได้ไม่มากับผม
โอ
ฉันจะลงไปข้าง้ล่างอะดี
ก็ฉันไม่รู้
เฮ้ยมันมามัน
ไป
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
มา
โอ้โหโอ้ย
โห หวดพี่กิจยับเลยเนี่ย ตอนนี้
จะตีเขา
มันเริ่มรู้สึก
เกลียวกราดมันเกลียวกราดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ฉันว่ามันดูเกลี้ยวกล่อมขึ้นมันหวดพี่กิจยับยับเลย
ผมล่อมัน วิ่งมามันนี่มานี่มานี่
ฉันว่าลงไปข้างล่างเหอะทุกคน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอา
<laughs>
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพวกแกไม่ได้พวกหนูสกปรกแกทำเรื่องราววันคริสต์มาสให้มันกลับกลายเป็นดีดังเดิม
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 
จะไม่ยอมเด็ดขาด
ไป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 
เร็วไปเร็ว
มา
ระวังเดินอ้อมนะ
เฮ้ยมันกำลังสนใจเพื่อนๆของเราอยู่ฉันจะรีบไปถามเอลนะว่ามันเป็นยังไงต่อไป
ไปแล้ว
เอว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 
นี่เอ ล เอล เอ้ยพวกนายซ่อมเรียบร้อยแล้วเหรอ
เอวว่าไง
ใช่ขอบคุณมากนะที่ซ่อมรางเลื่อนให้กับพวกเราอะแต่ว่าอ้าว
เขาตามมา
โดนโฉบไปเลย
แต่ว่าพวกนายช่วยหาของเล่นทั้งหมดทั้ง19อันที่จะแจกเด็กๆให้พวกเราด้วยได้ไหม
โอ้โห
เข้าอะไรเหรอ
ฉันก็ว่า
เฮ้ยมันต้องมีของเราด้วยนะ
บ้านเนี้ย
19 เลย
19 อัน
ฉันเห็นของเล่นเต็มบ้านเลย
เฮ้ยเรา
ฝั่งนี้ไม่มีของแล้วแฮะแล้วไอ้เจ้าจมูกกวางเรนเดียร์นั่นใช่ของเล่นหรือเปล่าอ่ะ
เรียบร้อย
เก็บดู
ไม่ใช่
นะ
เก็บดู
ใช่
นี่เป็นศพกวางจริงๆ
นั่นน่ะ น่าเป็นศพกวางนะ
กวางจม
ไอ้เนี่ยลูกบอลลูกบอล
เอาลูกบอลกลับไปได้7ชิ้นแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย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 
จ้า
เราได้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
อุ้ย
โอ้
ของเล่นถูกเก็บไปหมดแล้วให้ตายเถอะเอ้
มันมาแล้ว
แป้ง
ยอย่าจับฉันเลยได้เจ้าค่ะพี่
<laughs> วิ่งป่าราบ
<laughs>
ออกไปทำไมกูไม่เข้าใจ
<laughs>
เห็นเหรอ
เฮ้ยมันหวดยับอ่ะ ของเล่นข้างบนต้องเก็บของเล่นข้างบนให้หมด
เฮ้ยของข้างบนผมเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยพวกนาย
ตอนนี้ เจ้า
ข้างบนน่ะ
ครัมปัสตัวนั้นเข้าไปข้างบนนะ
เก็บเพิ่มให้แล้ว
มันมีของเล่นที่คล้ายๆ mimic ด้วยมันเก็บได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันลองเก็บดูสิ
มันเป็นของเล่นจริงเหรออันนั้นอะ
ไม่ได้
มันเป็นตุ๊กตาต้องสาบยังไงล่ะในห้องน้ำในซอกประตูจุ๊บแจงมีเจออะไรบ้างไหม
ฉันเจอเต็มเลยในห้อง mimic เนี่ย
ชั้นล่างเก็บหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่โมนายลากมันมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เค
<laughs>
เออเราเก็บหมดแล้วตรงนี้เราเก็บหมดแล้วเพื่อน
15แล้วมันเหลืออีกแค่ไม่เยอะแหละ
อีก4 อันเอง
ใต้ดิน
ใต้ดินใต้ดินเก็บอยู่ใต้ดิน 16 แล้วอ่ะ
มันก่อท่อก่อนก่อท่อก่อท่อก่อท่อ ก่อท่อก่อนก่อท่อก่อนก่อท่อก่อน
เกือบ ดูดิขนาดนายกลัวนายยังยิ้มได้เลยอ่ะ
เอ้ย
เอลนี่เป็นของเล่นไหม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
ทำไมพวกนายกรี๊ดกันฉันเก็บคุณคนเดียวนี้
<chuckles>
มันอยู่ใต้ดินนะเพื่อนเรา
ฉันเก็บอยู่ที่
ใช่เราต้องลง
ไปใต้ดิน
ใต้ดิน
ไปหาห้องใต้ดิน
ไปเลยไหม
ไปสิ รออะไรกันเล่าเรามีทางลับอยู่
ต้องเก็บหมดแล้วนะ
ไปแล้วไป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 
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่
หน้าที่ของการเก็บของใต้ดิน
อู้ ทะลุมายังไงนี้
ให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง พวกเราคือ
คือ
ทีมแห่งการเก็บของ
นายเก็บหมดแล้วเหรอข้างบนยังไม่หมดเลย
ใต้ดิน
เฮ้ยฝั่งนี้เมื่อกี้ฉันเห็นช้างศึกอยู่อ๋อจุ๊บแจ้งเก็บไปแล้ว
18แล้ว 18แล้ว
เหลืออันสุดท้ายครับผม
อยู่ไหนอะสุดท้ายอะ
ไอตัวนั้นมันอยู่ใต้ดินไอตัวนั้นมันอยู่ใต้ดินไอตัวนั้นมันอยู่ใต้ดิน
ฉันไม่เชื่อนายหรอกนายหลอกฉัน
จริงๆ
ต้นคริสต์มาสไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี
เฮ้ย
นี่
โอ้ยแล้วมันจะอยู่ไอ้
นี่
เฮ้ยนี่เปล่า
เจอแล้วเหรอ
เรือเรือเรือ
ไททานิกนี้
เยี่ยม เก็บเลย
เออ
ไปคุยกับเอลไปคุยกับเอล
เรียบร้อยแล้วพวกเราเฮ้ยของเล่น
โอ้ยเอา
หายไปหมดเลย เฮ้ยฉันจะเอาของเล่นไปและบอกไว้ก่อนเลยนะของเล่นพวกนี้เนี่ยต้องเอาไปแจกเด็กทุกคน
โอ้ย เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ให้สุขสันต์วันคริสต์มาสอย่างมีความสุขรีบไปบอกพวกเอลฟ์เร็วว่าเราเก็บของเล่นมาเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อไปเนี่ยถึงจะสามารถ
เร็วไปเร็วไปเร็ว เอล
มันมาแล้ว
ปล่อยซานต้ามาได้
มาแล้วมันมาแล้ว
วิ่งมันตามมา
เอ้ยคุยกับเจ้าเอลฟ์เลยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอลฟ์พวกเราได้ของขวัญมาเม็ดเรียบร้อยแล้วจริงเหรอได้ของเล่นทั้งหมดแล้วนะนี่แต่ว่ายังมีอยู่อย่างหนึ่งที่นายยังไม่ขโมยมานั่นก็คือกุญแจในตัวของเจ้าครามปัสไงล่ะ
โอ้โหเขาเอาไงอะ
โอ้โห
ไปเอายัง
เรา
เอายังไ
ไงก่อน
ต้องหากุญแจ
ง
โอ้ยเราเอาไงล่ะเราต้องหลอกล่อให้มัน
ทำไงอ่ะ
อุ้ย
มาหาเราเอาพี่ไม้
เอ้านาย
เอาโดนได้ไง
โด
เอา
นตีทะลุกำแพงเหรอ
ต้องใส่ทีวีแหลม
นี่พวกนายฉันมีความคิดดีๆแล้วยังไงอะสล็อต
ว่าไง
ถ้าเกิดว่าเราล่อมันไปในรูไหนสักรูหนึ่งและเราก็หยิบกุญแจออกมาฉันว่าน่าจะพอได้อยู่เนี่ยจังหวะเนี้ยได้ไหมได้ไหม
เออ โอ้โหเสียงนะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เว้ย
เอ้ยเราได้เรา หยิบได้เราหยิบได้เราหยิบได้เราหยิบได้
จริงเหรอไหนอะ
ได้ไงอ่ะ
นี่นี่ นี่ นี่
เฮ้ยกุญแจ
ว้า ว
ว้าว
สุดยอด
นายหยิบมาทางกระโปรงมาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
นายล้วงยังไงอะ
อย่างเจ๋งอะพี่กิตไปเปิดเลย
อุ้ย
นายโปรมาก
โปรเรื่องการล้วงนะ
นี่แหละ
เว้ยลูกกุญแจอยู่ไหนลูกกุญแจอยู่ฝั่งไหน
นี่ไงกุญแจห้องซานต้าเนี่ยหรือว่าห้องเอลเอาให้
มันสั่น
เอลต้องไปคุยกับเอล
เอลก่อน ไปเอลก่อนเอลก่อน
แป๊บนึงมันสั่น
มันเดิน
โอ้ยโอ้โหพี่กิตต้องออกไปเมื่อกี้โดนมันคาแล้วไปืเร็ว
อ ด
ไปพี่กิต
เปิดเลย
อ้า
วู้
พลาดแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ขอบคุณเด็กๆมากๆที่ช่วยฉัน ฉันจะต้องไปแจกของขวัญและแก้แค้น
ต่อยมัน
ปล่อยมันเลยซานต้าอย่าปล่อยให้มันมาทำลายวันคริสต์มาสของพวกเราอีก
ฆ่ามัน
Merry Christmas โฮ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 
ซันต้าบอกหนีดีกว่า
โอ้
เย
วู้
้
เย้
และแล้วนะคะซานต้าเนี่ยก็ทอดทิ้งพวกเราออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ปล่อยให้พวกเราเนี่ยเจอกับเจ้า
เออทำไมไม่
Krampus เหมือนเดิมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการช่วยวันคริสต์มาสที่สนุกมากๆเลยนะคะตัวเกมนี้เนี่ยเป็นตัวเกมของ
<chuckles>
The Mimic Christmas Trial นะแป้งว่ามันสนุกมากๆเลยถ้าใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบา ย